ตุเม พุทธังล้อมธรรมังกัน สังฆังลักษา อิติปิโสภควา นะมามิหัง
สาธุบุญด้วยกันนะคะ
อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชายา มิ อิมินาสการเร นะธัมมังอภิปูชายา มิ อิมินาสการเร นะสังฆังอภิปูชายา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ แม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าข้าเมื่อแม่มาอยู่แล้ว ขอเชิญแม่พระธรณีเปิดธรณีสารให้ปวงเทพเทวาเสด็จลงมาเป็นประธานในพิธีให้พิธีนี้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด โอมศิวะนารายณ์ขอเลิกใจเบื้องบนจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศจงมาจุติณการบัดนี้ อินทรีนวันตสโนโอมระปฏิอินทราอินพรหมอินสะพระแม่ทั้งห้าพระองค์ขอจงลงมาชุมนุมห้อมล้อมขอแม่พระธรณีจงเปิดธรณีณการบัดนี้ ลูกและท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจะกระทำการสิ่งใดๆขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกประการ เจ้าทุ่งเจ้าธรรมเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาอีกทั้งพระยายมเนราทั้งหลายจงมาชุมนุมห้อมล้อมสิทธิประสาทพรแก่ข้าพเจ้าและท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาขอให้พิธีกรรมในวันนี้ จงเกิดมรรคเกิดผลเกิดสิริมงคลสมบูรณ์ผลผลแก่ตัวข้าพเจ้าและท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาตลอดทั้งลูกหลานชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาณสถานที่แห่งนี้ณวัดดอนโพแห่งนี้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถินโอมประสิทธินารายณ์ขอเลิกใจเบื้องบนจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศจงมาจุติณการบัดนี้ เถิน ลำดับต่อไปจะเป็นบทเคารพครูบาอาจารย์นะฮะให้เราตั้งจิตตั้งใจไปพร้อมๆกับอาจารย์ อิติปิโสภความือของข้า พระเจ้า10 นิ้ว ยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วขอพระนบน้อมนมัสการ ข้าพระเจ้าขอรำลึกคุณบิดา21คุณมารดา12คุณพระแม่โพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์14คุณครูอุปชาอาจารย์30คุณแม่ธรณี21คุณแม่คงคา12คุณพระเพิง6พระพาย7คุณอากาศ10คุณอัคระ33คุณพิศวาสคุณปัสสวาทคุณณดวงแก้ว3ประการ คุณปัญญาญาณคุณโสดาคุณทักขินาคา คุณสินหาคุณสิน8คุณสิน10คุณสิน227คุณมรรค4ผล4นิพพาน1จึงเป็น9คุณนวโรกุตระธรรมเจ้าเก้าประการที่ข้าพระเจ้าได้เราเรียนทุกสิ่งประสานจงมาประสิทธิ์ประสาทพรแก่ข้าพระเจ้าและท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาณการบัดนี้ด้วยเถิด คุณพระอาทิตย์6พระจันทร์15พระอังคาร8พระพุธ17พระฤหัสบดี19พระศุกร์21พระเสาร์10พระราหู12พระเกศ9ท้าวเว สสุวรรณอันเรืองเดชพระนาเร ศพระนารายณ์พระพิรุณโปรยปลายกระแสสินพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพารีพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์ฤาษีนาบัวฤาษีตาไฟ ฤาษีบรรไรโกฏฤาษีทัศนมงคลเพชรรูกันฤาษีนักศิษย์วิทยาพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าขอจงลงมา ประสิทธิ์ประสาทพร ด้วยเถิด ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายทั่วพื้นปรัตภีดล ทั้งพ่อปู่ฤาษี108ตนจงมาบันดาลดลด้วยสรรพสิทธิวิทยา พระคู่พา คู่เทา คู่พักอักษร สถาพร จงกรรมศีล อิติปิโสภควา ขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหม เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาจงมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายจงมาเป็นลมปากขออัญเชิญพระยานาคราชและองค์ปู่สัตตนาคา เมยารัตนาวดีจงขออัญเชิญเสด็จลงมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสอยสังวานขออัญเชิญพระการจงมาเป็นดวงใจ ข้าพระเจ้าและท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธา จะกระทำการสิ่งใดเมื่อใดภูมิใดพรายใด อย่าได้มาเบียดเบียนบิทา มิได้ประมาทผาดพังเดชะคุณครูแต่หนหลัง โอ มคุรุเทวนามามิข้าพระเจ้าขอย่อก รอัญชุรี ยินดีเคารพคำนับนบคู่ผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนและปัจจุบัน ทั้งคู่ลี คู่ยันคู่กันคาถา คู่ว่านคู่ยาคู่นะโมกอขอและกอกา อักขระคอมไทยจนจบหมดที่ข้าพระเจ้าได้เราเรียนศึกษามา ขออัญเชิญ คู่บาทิยาทั้งหลายนั้นขอจงเสด็จลงมาชุมนุมประชุมกันณสถานที่มณฑลแห่งนี้ณวัดโนนโพ แห่งนี้ด้วย เถิด สาธุสาธุข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทพเทวา ที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญเสด็จลงมา ประทับอย่างปรมพิธีมณฑลสถานแห่งนี้ และบารมีขององค์เจ้าปู่ศรีสัตตนาคราช องค์เจ้าย่ารัตนาวดี บัดนี้ ลูกหลานจะขอน้อมอัญเชิญ นาคาธิบดีทั้งเก้าพระองค์ พร้อมทั้งพระเทวีและทุกสายยาน ขององค์พญานาคราช ได้โปรดเสด็จลงมาเปิดทั้ง14ช่องบาดาล เสด็จลงประทับสุวรรณพระพาพิธีชัย รับเครื่องบำบวงสรวงสังเวยอันเป็นกุศลอันเป็นมงคลในการครั้งนี้ ของท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธา นำใบบุญนี้ด้วยคุณอันอันและญาติธรรมและบริวารทั้งหลายทั้งปวงข้าพเจ้าทั้งหลายจึงได้จัดหาเครื่องสักการะบูชานี้มา ขอให้ทุกๆพระองค์ ได้โปรดเสด็จลงมาประทานพรอันประเสริฐให้บังเกิดความสุขความเจริญมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมีงานหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายบังเกิดโชคลาภความร่ำรวยโชคดีตลอดถึงให้มีที่ดินที่อยู่อาศัยมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดีและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสร้างบุญกุศลได้อย่างนี้ตลอดไป สาธุสาธุขอคำอธิษฐานนี้ จงบังเกิดขึ้นแก่ท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาต้นบุญต้นบารมี ในนามของคณะคุณอันอันนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเถิน ใช่แต่เท่านั้นข้าพเจ้าจะขออาราธนา เหล่านาคาธิบดีได้โปรดเสด็จลงมาประทานพรข้าพเจ้าขอทูลเชิญองค์พ่อปู่อนันตนาคราช ได้โปรดเสด็จลงมาประทานให้มีจินมีชัยขออาราธนาทูลเชิญพ่อปู่มุจรินโปรดเสด็จลงมาประทานความมั่นคง ขออาราธนาทูลเชิญพ่อปู่พุทธชงโปรดเสด็จลงมาประทานยศศักดิ์ให้ใหญ่โต ขออาราธนาทูลเชิญพ่อปู่ศรีสุทโธโปรดเสด็จลงมาประทานเสน่ห์และเมตตา ขออาราธนาทูลเชิญพ่อปู่ศรีสัตนาคาแม่ย่ารัตนาวดีโปรดเสด็จลงมาประทานทรัพย์สมบัติ ขออาราธนาทูลเชิญพ่อปู่พญาเพชรภัทระโปรดเสด็จลงมาอวยชัยให้มีบริวารมาก ขออาราธนาทูลเชิญพ่อปู่นาคดำแสนสิริจันทาโปรดเสด็จลงมาให้ความร่ำรวยในเร็วพลัน ขออาราธนาทูลเชิญพ่อปู่พญายัตสมันโปรดเสด็จลงมาให้พ้นจากภัยลีขออาราธนาทูลเชิญพ่อปู่ขันตสีเทวาโปรดเสด็จลงมาประทานความสำเร็จแก่ลูกหลานขององค์เจ้าปู่ให้ประสบในสิ่งที่ท่านปรารถนาสำเร็จในทุกสิ่งทุกประการที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทุกคนทุกท่านด้วยพระคาถาปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจักนะให้ลือโมให้ลั่น พุทธสนั่นทั่วโลกา ทาชื่นชมพิรมหันษา ยะให้เป็นเมตตามหานิยม ด้วยนะโม พุทธายา
สาธุ สาธุ สาธุ
บุรพารัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจักนะเหอาคเนรัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจักทักษิณรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจักหรดีรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจักปัจจิมรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจักพายัพรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจัก อุดรรัศมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจักอิสานรัศมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจักปุริมทิสังทตรัตโถทักษิเนนะวิรูหังโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาโรกปารายสิสิโนเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจักอากาสถาจะภูมิถาเทวนาคามหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจัก ภริตวานาเมตังสเมตาภัทันตา อวิคิตจิตตาภริตังพนันตุ สักเค กาเมจรูเป คิริสิขรตเท จันตาริเค วิมานี ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เคหะวัตุมหิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาชรธะรวิสเม ยะขาคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรจานัง สาธโวมิ สุนันตุ โพนโตเยเทวสังฆโยดุราเทพยดาเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในเครือยารัตดาวัน อันทรงทิพยกันทิพยเน ตรขอกินธูปและควันเทียน เสียงสั่งประกาศก้องบูชา ได้โปรดเกตเมตตา ช่วยบอกหมู่เทพยดาทั้งหลาย ที่สิ่งสถิตอยู่ในชั้นต่างๆตามลำดับกันณบัดนี้ ผู้ข้าพระเจ้านั้นจะขอน้อมเกล้า ประดิษฐานอัญชุรี ประนบน้อมขึ้นเหนือเสียนสิโรโร ดเทพยดาเจ้า จงปรีเปรมประโมทมโนสารจำนง แห่งองค์พระมหากษัตริย์ขติยวงศ์อันเรื่องเดชอีกเท้าไทยเทเวศทั่วทิสานตลอดนภาการ สาธุ สาธุข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทพเทวา ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อัญเชิญเสด็จลงมา ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล เสด็จลงมาประทับยังมารำพิธี เพื่อรับเครื่องโภชนาการอันเป็นบารมีของท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เมื่อท่านเสด็จลงมาพิจารณาแล้ว ขอทุกท่านทุกพระองค์ ได้โปรดรับพรอันประเสริฐแก่เหล่าเทพเทวา เป็นลูกรักของเหล่าเทพเทวดานับตั้งแต่บัดนี้ทั้งคนทั้งหลายนี้ทั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธาขอให้ทุกท่านเจริญยิ่งด้วยวัฒนา ด้วยใจเป็นศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติอย่าได้ฝืดเคืองและข้องขัดทรัพย์สมบัติของท่านจงมากมี อันตรายอย่าได้มาย่ำยี โรคภัยไม่มีมาบีทาให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทำสิ่งใดนั่นหนาขอให้ได้ผล เมื่อท่านได้สดับธรรมสาธยาย มีความหมายเป็นมงคล ให้ศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ ให้ท่านสำเร็จทุกๆสิ่งทุกๆประการนั่นเถิด เสร็จแล้วทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันกับพ่อพราหมณ์ เราจะกล่าวคำสักการะองค์เจ้าปู่เจ้ายานะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กาเยนะ
กาเยนะ
วาจายะ
วาจายะ
เจตสวา
เจตสวา
อิมัง
อิมัง
สิริตัสสิริสัตตะ
สิริสัตตะ
นาคราชัง
นาคราชัง
อหังวันทามิ
วันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
สัพพโสถี
สัพพโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม
อธิษฐานก่อนขอปู่ก่อนนะ ลำดับต่อไป ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันกับอาจารย์จะขอพรกับองค์ย่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ วาจาจิตตัง อหังวันทา แม่ย่า นาคินี รัตนาวดี ศรีสัตตะ วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะ วาจาจิตตัง อหังวันทา แม่ย่า นาคินี รัตนาวดี ศรีสัตตะ วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตั้งจิตอธิษฐาน
รวย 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 สาธุเจ้าค่ะ ให้ลูกรวยด้วยคนด้วยนะ เอาไปสร้างบุญสร้างบารมี ทำให้ถูกที่ถูกทาง หมดไปกี่ล้านแล้ว ทำให้ถูกให้ดี
สาธุ
ไปทุกที่ทุกทาง ไปบ่แม่นถูกทางกับบ่รวยจักเทื่อแหละเด้อ เฮ็ดบุญหานา ปู่ย่าเพิ่นบอก
ลำดับต่อไป
เฮ็ดหยังเฮ็ดได้หมดแต่เฮ็ดให้มันถึกมันจังได้บุญ ได้ทั้งบุญได้ทั้งบารมีเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ถึกบากมักบ่ได้หยังสูญอ้าว กองลงไปถมลงไปเงินเจ้าบ่ได้หยังสักอย่าง ให้แจ้งให้โจ่งให้แจ้งบาทนี่หัน เข้าใจแล้วบ่ เออ
ของเรามีนางรำ
มีค่ะ คุณโอมเปิดค่ะ
ลำดับต่อไป
บอกเพลงน้องหรือยังคะ
เราจะได้ถวายนางรำ
จะเอาให้
แก่เหล่าเทพทุกท่านทุกพระองค์ที่ได้อัญเชิญเสด็จลงมา ตอนนี้ท่านกำลังรับเครื่องโภชนาการของเรา เพื่อความสุนทรีในการรับเครื่องสักการะบูชา
หนูเดินมาแถวนี้ทำไมหนูมองไม่เห็น
เราจะถวายนางรำนางฟ้อนในการดื่มด่ำโภชนาการอาหาร
น้องมิวเข้ามานั่งข้างหน้าลูก
นะฮะนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ
เราเหลียวบ่เห็นตูหะนะ
บ่งบอกถึงความเจริญนะความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ของท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาและญาติธรรมที่มา บัดนี้ตรงนี้เราจำลองเป็นท้องพระโรง ของเมืองบาดาล ขอให้นางรำจากเมืองบาดาล ได้โปรดไล่ลำให้กับเราเทพเทวาองค์ปู่องค์ย่า ได้สดับรับชม นับตั้งแต่บัดนี้อาจารย์จะเปิดเสียงสังอัญเชิญ นะครูบาอาจารย์ของนางรำนะฮะ3 ครั้งนะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคล
อาจารย์เขาสลับกล้องยังไงอะ อ๋อดู ไม่ทำไม่เป็น ขอบคุณค่ะ เอ้ยก็สวยกูสิกับสลับได้แล้วก็ยาก เอ้าน้องไอทำไม่เป็นอะ สลับกล้องแบบไหน
เปิดวังสมบัติเอาไปใช้
น้องไอสลับกล้องไม่เป็น สลับกล้องไม่เป็นอะ <laughs> สลับแบบไหนอะดูซิ
รวย
สลับกล้อง เพื่อนเก่งเนาะเออเก่งมากเอ้ามันติดอันเนี้ย
16 นี่แล้ว 16นี่แล้ว หัน
ให้ใครก่อน
แต่ไม่
ให้เขาเหรอ
วันคืนยังไม่ออกนะ
อนุญาตให้จุดพลุในนี้นะคะ ไม่ขึ้นโต๊ะนะคะ ให้จุดได้แต่จุดแล้วไปวางที่อื่น
สวย ขอบคุณ เอานี่กล้องมันโดนอ่ะเดี๋ยวให้ เฮ้ยเดี๋ยวน้องไอต้องยังไงก่อนเดี๋ยวขอออกใหม่ก่อนนะคะเดี๋ยวเอาใหม่
เฮ้ยสวย
กล้องคือใหญ่เนาะ